ความอุดมสมบูรณ์ของสวนไผ่สออุดมพี่น้อง อันนี้คือป่าไผ่ <laughs> มันกิ่งมันโหนมลงก็บ่หกแต่ว่ากิ่งเอ่อยอดกิ่งมันโหนมลงต่ำพี่น้อง ยอดกิ่งโหนมลงต่ำมันก็เลยเป็นหม่น ป้าอุ๋ยสับป้าอุ๋ยต้องโคมหมุนเนี่ยบ่หกเด้พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะใต้บริเวณป่าไผ่ป้าอุ๋ยมันบ่หกเพียงแต่ว่างามันโหนมลงมันถืกน้ำฝนมันหนักน้ำฝนพี่น้องหนักน้ำหมอกน้ำฝน งามันก็เลยโหนมลงพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ มึงป้าอุ๋ยสิพามาเมืองความอุดมสมบูรณ์ของสวนไผ่สออุดม อันนี้ถ่ายรอบๆให้มึงกันนะคะเนาะอีหยังติ ห้างที่เจ็ดแล้วเด้อพี่น้องของปีนี้นะ รังที่เจ็ดแล้วค่ะของปีนี้ ห้างนิ่มพี่น้อง สงสัยอัน ที่อัน ป้าอุ๋ยเอาห้างเพิ่นไปกินเพิ่นก็สิไปสร้างห้างใหม่จังไหนบุพี่น้อง เพราะว่ามันมีมาเรื่อยๆแหม วางอาทิตย์ก่อนเนาะป้าอุ๋ยอั่น หักไปห้างหนึงก็ว่าแม่นซ้ำจานเบอร์สิบหก จานกลมเบอร์สิบหกค่ะ มื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เห็นอีกพอบ้านเราตัดหญ้าแล้วเจ้าบ่เห็นนั่นห้างนิ่มอีกติว่าซั่นว่า เอ่อบ่เห็นเพราะว่าร่องนี้มันสิเป็นร่องระหว่างป้าอุ๋ยบ่ได้เข้าป้าอุ๋ยอั่น ป้าอุ๋ยสิซับไผ่นี่ซับไปเป็นคู่นะเป็นคู่เป็นคู่ไป ร่องนี้ป้าอุ๋ยสิบ่ได้เข้า วันนี้พ่อบ้านเราเข้าตัดหญ้าอันตัดอัน หญ้าตัดกิ่งไผ่อีหยังที่มันหักลงอ่ะ เราต้องเข้าสุกร่องเราเลยเห็น เมืองพี่น้องป้าอุ๋ยพามาเมือง เข้าไปเมืองความอุดมสมบูรณ์ นั่นพี่น้องใหญ่ห้างใหญ่อยู่เด้พี่น้อง พุ่นน่ะเห็นว่าคะ รังใหญ่อีกแล้วค่ะหัวน้ำหวานกำลัง เกาะตัวเต็มเลยพี่น้อง ดีแน่ว่าบ่แม่นห้างเผิงเนาะพี่น้องเนาะอันเป็นห้างนิ่มจ้ะห้างนิ่ม เนี่ยพี่น้องค่ะ อย่าฟ้าวไปต้องให้นางบิน บ่ต้องเป็นต้องให้อันเพิ่นบินขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้เพิ่นอยู่นี่ล่ะป้าอุ้ยว่าให้อัน หมดฝนจักสองสามมื้อก่อนค่อยสิมาเอา มันค่อยสิหวานมือมือก่อนห้างหน่อยก็นี่เด้อพี่น้องบัดมื้อนี้ส่ง ซ้ำ จานเบอร์สิบหกอีกแล้วล่ะ ห้างทอจานเบอร์สิบหกอีกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ถ่ายรูปให้เมืองน้ำเนาะ อึบ ความอุดมสมบูรณ์ของสวนไผ่สออุดมจ้ะ มองได้อันอากาศบริสุทธิ์เนาะ มองได้อากาศบริสุทธิ์เพิ่นก็สิมาอยู่แหมพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ รังนิ่มจากสวนไผ่สออุดมอีกแล้วค่ะเพื่อนๆแต่สะอ่อนยังวะ แค่แน่แต่บ่แม่นห้างแถน ใครแน่แต่บ่แม่นห้างแตนห้างเผิงเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนี่จ้ะ ถ้าให้พี่ๆน้องๆเมืองห้างมันก่อน เดี๋ยวมือรุ่นค่อยมาเอา โอเคจ้ะป่ะเฮา เนี่ยแถวนี้ป้าอุ๋ยสิบ่ค่อยได้เข้ามายาง เพราะว่าป้าอุ๋ยสิทับซับเขาเป็นคู่เป็นคู่ค่ะ มันก็เลยบ่ค่อยได้มายาง บัดนี้ก็สิมุดออกมาจังสี่จังสี่เนาะล่ะค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง ใบใบไม้หลายมันก็มี ความอุดมสมบูรณ์ของสวนไผ่เนาะจ้ะเนาะ จ้า ข้างล่างไม่รกนะคะ เห็นบ่ ข้างล่างแปลนเอิดเตือด ขันงาไผ่บโนมลงมานี่โอ้ยงามหลายพี่น้องเห็นบ่ ตอนที่ป้าอุ๋ยถ่ายวิดีโอตอนตัดหญ้าใหม่ๆแล้ว งาไผ่มันมันบ่โนมลงอะงามเป็นแถวอาลาดเด้พี่น้อง โอเคค่ะ บ่แม่นหยังดอกพี่น้องให้มึง ให้มึงความอุดมสมบูรณ์ของสวนไผ่สออุดม อากาศบริสุทธิ์ ธรรมชาติบริสุทธิ์ มันก็เลยมีอั่น อ่า มีสัตว์มีแมลงมาอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่งห้างนิ่มค่ะห้างนิ่ม กำลังสิได้กินอีกแล้วจ้ะห้างที่เจ็ดได้ห้างที่เจ็ดว่ามันห้างที่เจ็ดแล้วจ้ะโอเคค่ะ คลิปนี้ให้ พาเพื่อนๆมาดูรังนิ่มอยู่ในสวนไผ่เสาดมจ้า ไปเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ